เปิดภาพล่าสุดกันต์ กันตถาวรขึ้นรถเรือนจำมาศาลคดีดิไอคอนกรุ๊ป เมื่อเวลา เก้านาฬิกา วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลอาญารัชดาได้นัดสอบสวนให้การจำเลยและตรวจหลักฐานในคดีบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัด ซึ่งพนักงานคดีพิเศษ หนึ่ง เป็นโจทก์ฟ้องนายวรัตพล วรัทย์วรกุล หรือบอสพอล กับพวกรวม สิบเจ็ด คน โดยถูกกล่าวหาว่าร่วมกันฉ้อโกงประชาชน นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ กู้ยืมเงินโดยฉ้อโกงประชาชน ทำธุรกิจขายตรงแบบหลอกลวง และดำเนินธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาต ศาลได้เบิกตัวจำเลยจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และทัณฑสถานหญิง รวมถึงนายกันต์ กันตถาวร หรือบอสกัน มาศาลด้วยรถเรือนจำ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าในวันนี้ทีมทนายจะยังไม่ยื่นขอประกันตัวจำเลยทั้ง สิบหก คนที่เหลือ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ